นางเอกดังอุ้มท้องหกเดือน ยกครอบครัวเช็คอินยุโรป ว่าที่คุณแม่สวยสตรอง ก่อนหน้านี้แพ้ท้องหนักมากจนต้องหายหน้าหายตาไปจากจอทีวีกันเลย สำหรับดาราและพิธีกรสาวรถเมล์ คะนึงนิจ จากสมิทธานนท์ ที่ตอนนี้กำลังจะได้เป็นว่าที่คุณแม่แล้วหลังแต่งงานกับสามีนอกวงการไปเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ซึ่งปัจจุบันมีอายุครรภ์กว่า หก เดือนแล้ว ส่วนเรื่องเพศลูกทราบแล้วแต่ขอหุบไว้ก่อน ล่าสุดว่าที่คุณแม่รถเมล์ก็ได้ควงสามีนอกวงการบินลั่นฟ้าไปเที่ยวพักผ่อนที่ยุโรป ไปเดินชิลๆ เดินช็อปทานอาหารอร่อยๆ พร้อมเขียนข้อความสั้นๆ เป็นทริปสามคนพ่อแม่ลูกแรก ได้เริ่มต้นที่ประเทศสวีเดน ก่อนจะไปต่อในอีกหลายประเทศ ทริปนี้เป็นอีกหนึ่งทริปง่ายๆ แต่ดูเหมือนว่าคุณแม่เอนจอยแฮปปี้สุดๆ ถึงขั้นบอกว่า โอทาวสต็อกโฮล์ม เสียดายเดินได้นิดเดียว เมืองน่ารักมาก ชอบมาก ไว้รอลูกโตมาใหม่